สวัสดีครับ ที่นี่คลินิกขัดสีเคลือบแก้วเซรามิก Pontyplus Car Spa นะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ เราผ่านการเคลือบแก้วเซรามิกหนาร้อยไมครอนนะครับ อายุ แปด ปีนะครับ ล้างฟรี ห้า ปี ฟื้นฟูสภาพผิวปีฟรีปีละสองครั้งนะครับ เคลมประกันเคลือบใหม่ฟรีนะครับ กี่ชิ้นกี่ครั้งก็ได้นะครับสำหรับ รถคันนี้นะครับ และโปรห้าหมื่นครับ ล้างฟรีห้าปีนะครับ ล้างฟรีห้าปี วันละกี่ครั้งก็ได้นะครับ ฟื้นฟูสภาพผิวฟรีปีละสองครั้งนะครับ เคลมประกัน เคลือบให้ฟรีทุกชิ้นนะครับ กี่ครั้งก็ได้นะครับ สวยไม่สวยนะฮะ